Honda City Hatchback หรือ Honda City 5 ประตู ขอมาจัดให้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ linkไปเรื่อย อีกครั้งที่ผมมาเยือนที่นี่นะครับตลิ่งชัน Honda นะฮะอยู่ตรงใกล้ๆสายใต้ใหม่นั่นเองนะครับหรือยังไงเดี๋ยวมีช่องทางติดต่อนะฮะอยู่ใต้คลิปนี้เพจผมก็ข้างบนนี้ละกันอาจากการที่มีหลายคนบอกว่าเฮ้ยผมได้รีวิวเจ้าตัวนี้หรือยัง นี่คือ Honda City ที่เป็น Hatchback หรือว่า 5 ประตูนั่นเองนะครับ และนี่เป็นตัว RS เลย แล้วก็มีคนขอให้ผมได้ลองเทียบกับตัว SV นะฮะ ราคามันต่างกันอยู่นิดหน่อย อย่างวันนี้ที่เห็นด้านหน้าตรงนี้ก็คือรุ่น RS ราคาอยู่ที่ 799,000 บาท ลงมาจาก 4 ประตูนี่เรียกว่าทำให้น่าสนใจ หลายคนก็รู้สึกเฮ้ย มีความเฮ้ยมันน่าสนใจขึ้นมานะ เป็นรถไฮบริดที่ไซส์เล็กใช้ในเมืองด้วย แล้วก็จากที่ผมเคยสัมภาษณ์ไปนะ รุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจครับ ผมก็แนะนำเป็นรุ่นหนึ่งเลยละกันนะ ด้วยราคาลงมาตอนนี้ 799 แต่ SV เนี่ยมันอยู่ที่ 729,000 บาท ต่างกันประมาณ 70,000 เดี๋ยวมีแตกต่างจุดไหนบ้าง ผมก็พูดไปอธิบายไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมอ่ะเริ่มจากด้านหน้าก่อนละกันนะฮะ นี่เป็นตัว RS นะครับ สิ่งแรกเลยนี่ไฟหน้า RS จะได้เป็นแบบ Full LED เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว SV เนี่ยเขาเป็นโครโปรเจคเตอร์ที่เราเคยเห็นกันนะเนาะ หลอดไฟก็ยังคงเป็นฮาโลเจนอยู่นั่นเองนะครับ ไม่ได้ full แล้วก็ตัวนี้มีไฟตัดหมอกเป็น LED นะฮะ แต่ถ้าเป็นตัว SV ไม่มีนะครับตรงนี้ และตรงจุดนี้เนี่ยถามว่าถ้าคุณจะซื้อมาใส่ทีหลัง รถประกันหมดแล้ว หรือว่าถ้าคุณไม่แคร์ประกันอะไรนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้ถ้า SV แต่มันอาจจะต้องแปลงนะฮะ แปลงกระจังหน้าอะไรด้วย เพราะว่าตัว SV เนี่ยกระจังหน้าไม่ใช่แบบนี้ กันชนอะไรหลายอย่างที่เป็น detail เล็กๆ ถ้าเกิดผมข้ามไปบ้างขออภัยละกันเนาะอย่างเงี้ยกระจังหน้าเนี่ยเป็นแบบโครเมียมถ้าเป็น SV นะครับ RS จะเป็นอย่างเงี้ยสีดำลายสไตล์ RS เลย ด้านข้างตรงนี้นะฮะ ถ้าเป็นตัว RS กับ SV เนี่ยล้อเหมือนกันเลยนะครับ ล้อขนาด 16 นิ้วเป็นหน้ากว้างอยู่ที่ 185 แก้มอยู่ที่ 60 นะฮะ แล้วก็ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกหลังดำเหมือนกันเลย ช่วงล่างก็ด้านหน้าเป็น MacPherson strut ด้านหลัง torsion beam เหมือนกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณจะซื้อSV RS ถ้าเรื่องของช่วงล่างโอเคเหมือนกัน 2 รุ่นนี้ แล้วจุดแตกต่างอีกนะฮะ ก็คือถ้าเป็น RS จะมี Honda Lane Watch ให้ถ้าเป็น SV ไม่มีนะครับ แล้วก็กระจกด้วยจะเป็นสีดำสไตล์ RS แต่ถ้าเป็นตัว SV เนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นตัว Hybrid นะฮะ ตัว 1.5 Hybrid นั่นเองหรือที่เราเรียกกัน eHEV นะครับ รองรับน้ำมันสูงสุดถึง E20 นะฮะ ก็เติมได้หมดเลย ยกเว้นแค่ E85 กับดีเซลไม่ต้องเติมนะแล้วก็ส่วนเรื่องความประหยัดคงไม่ต้องพูดถึงแล้วมั้งเขาเคลมไว้ 27 กว่า แต่ถ้าทำได้จริงที่เคยสัมภาษณ์คนใช้มาก็ถือว่าใกล้เคียงครับถ้าเกิดใช้ในเมืองเนี่ย เท่าที่เห็นมานะ ไม่ต่ำกว่า 20 ที่เราเห็น คือถ้าติดสุดๆเลยก็มี 17 18 19 ก็มีบ้าง เพราะฉะนั้นอยู่ที่เท้าคุณนะฮะและการใช้งานแต่ละคนระยะทางหลายๆอย่าง แต่ถ้าที่เคลมไว้วิ่งทางไกลเนี่ย 27 มีคนทำได้อยู่ ด้านท้ายเริ่มจากด้านบนก่อนแล้วกันเสาอากาศครีบฉลามนะฮะถ้าเป็น RS จะได้เป็นสีดำนะฮะแต่ถ้าเป็น SV เนี่ยสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็มาตรงนี้ไฟท้ายนะ มันก็เกือบจะฟูนะ แต่เป็นแค่ไฟเลี้ยวนี่แหละจะเป็นเหมือนหลอดไส้แต่เอาจริงๆเรื่องของไฟเลี้ยวก็ผมใช้รถมาเป็น10 ปีก็ไม่เห็นมันจะขาดง่ายๆยกเว้น เราไปเจออาจจะเจอ defect ที่มันขาดง่ายจริงๆอ่ะแต่นี้ก็ อ่ะแต่ก็คือมันก็ควรจะมาเนาะแต่นี้นิดนึงแล้วกันขอให้ได้ติ <laughs> ตัวนี้นะฮะถ้าต่างอะไรกับ SV บ้างด้านหลังนี่อาจจะเป็นเรื่องของลายกันชนนะครับแต่ว่าเป็นทรงประมาณนี้แหละแต่ว่าถ้าเป็น RS เห็นไหมเขาจะมีคลายแบบคาร์บอน Kevlar พวกนี้เนี่ยแต่ไอตัว SV เนี่ยมันเรียบๆไป มาดูด้านท้ายกันนะครับ ตัวนี้ไม่มีกล้องรอบคันนะก็เสียดายมีแค่ lane watch กับกล้องหลังแต่ถ้า SV มีแค่กล้องหลังอย่างเดียวนะฮะ ด้านท้ายจุดเด่นนะฮะที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปเลยดีกว่าคือจริงๆรถซิตี้เนี่ยตั้งแต่แรกเปิดตัวมาเนี่ย ก็คือจุดเด่นเข้าการพับเบาะ4แบบเนาะหลายคนน่าจะเห็นแหละอ่ะ พับเบาะก็เนี่ยเป็น 60-40 แบบนี้ ก็เรียบนะฮะเอาขึ้นอะไรนู่นนี่ปรับได้4แบบนะฮะ ตรงนี้ต้องบอกว่าลึกนะครับนี่ลึกอยู่มาดูตรงนี้ได้เลยครับเนี่ย นี่กระเป๋ากล้องผม10 ลิตรนะฮะใส่ได้ แล้วก็มีตัวซ่อมยางฉุกเฉินนั่นเองนะครับ อันนี้เขาแถมมาให้นะฮะก็คือเป็นผ้ายาง ที่พื้นรถนั่นเอง รถคันนี้เรียกว่า ใหม่เปิดบริสุทธิ์กันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่า อ้าวด้านท้ายกันนะฮะคือด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าก็ยังคงมีความหลบปลอดภัยนะไม่ว่าจะเป็น ISOFIX หรือว่าประตูล็อกเหล็กอะไรพวกนี้ยังมีอยู่นะฮะนี่เบาะนะครับ ขึ้นมาปุ๊บ ได้กี่ step step เดียวนั่นเองเป็นที่น่าเสียดายนิดหนึ่งนะฮะแต่คุณสังเกตดูเบาะนะ นี่ เขาไปคือไปทั้งชุดเลยนะ นี่คือ จุดที่มันทำให้แบบมันลาบได้เนาะ ยกขึ้นได้นะฮะนี่ ไอ้นี่คือแบบที่สอง อ่ะเนี่ยครับแบบที่สอง ปุ๊บโอ้ล็อกไม่แน่โทษทีปึ๊บ โอเคนี่ กว้างอ่ะผมเข้าไปยืน ประมาณนี้ผมสูง170นี่โดยประมาณ ได้ไหมก็ได้เนาะก็สูงอยู่นะ <laughs> ก็ดูแล้วความสูงน่าจะประมาณเกือบ150ได้อะโดยประมาณนะ ใช้ได้เลย สูง อ่ะเอาลงมา ร้อนมากวันนี้ ไม่ได้รีวิวในห้องแอร์นะ เนี่ยแต่ถ้าเกิดมีคนสังเกตดูดีๆนะผมว่าเหมือน4ประตูน่าจะเหมือนโปร่งกว่านิดนึงเนาะ5ประตูไม่มั่นใจอะผมเคยทำเปรียบเทียบไปละแต่ว่าอันนั้นอ่ะเป็นตัวก่อน Minor Change นั่นเอง ก็ยังคงเหมือนเดิมเลยครับผมสูง170นะก็คือนั่งสบายอยู่ ด้านหน้านี่สูงประมาณ 165 มาก็เหลือครับ มีแอร์หลังให้ แล้วก็มีที่ชาร์จ USB เป็น Type C แล้ว อันนี้โอเคดีงาม ตามยุคสมัยเป็น Type C ให้ฮะ2จุดเลย แล้วก็มีตัวปิดให้ด้วย มีแอร์หลังให้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันต่อ เนี่ย เปิดประตูล็อกเด็กไว้ <laughs> ถ่ายเลยพี่ถ่ายเลย เนี่ยเป็นไงใช้งานได้จริงประตูล็อกเด็กอย่าลืมตรงนี้นะครับเนี่ย เมื่อกี้มีเปิดในวันนี้ไว้อยู่เราไม่สามารถเปิดจากภายในได้นะฮะแต่ว่าภายนอกเปิดได้นะครับเพื่อป้องกันบางทีลูกคุณอาจจะแบบเฮ้ยซนเปิดอย่างเงี้ยกึกกักกึกกักอะไรอย่างงี้สังเกตง่ายๆอย่างเงี้ยมันมีความแข็งแต่ถ้าตรงนี้ปั๊บมันจะฟรีเลย ไม่ได้เสียนะไม่ได้เสียเดี๋ยวบางคนตกใจเฮ้ยรถชั้นประตูเสียแล้วหรอกรหักหรอไม่ใช่ดูตรงนี้ก่อนนะฮะปึ๊บเนี่ยแข็งละเปิดได้โอเคเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันครับ แม่ไอเราก็น่าจะเป็นไฟฟ้าสรุปอัตโนมือนะฮะเบาะคู่หน้า แต่ลายเนี่ยก็ยังคงเป็นสไตล์ RS อยู่นั่นเองครับก็จะเป็นลายแบบดำแดง มันเป็นความแบบหนังผสม ผ้าตั้งแต่แรกละมันจะมีความแบบเนี้ยดูมันมี texture แบบ จะแดงก็ไม่แดงเหมือนเป็นแบบข้างในเป็นสีแดงเดินได้ตะข่ายสีดำอย่างเงี้ย เหมือน C2 นิดหน่อยก็ดูสวยดีเนี่ยผสมดมผสมแดงเป็นหนังอะไรอย่างงี้ สวยงามก็แล้วแต่ความชอบอันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเรามาดูกันนะครับว่าเสียงดังไหม เครื่องติดแล้วแต่แน่นอนว่าควรจะได้ยินเสียง ambient บ้างเพราะว่าตอนนี้ผมเปิดประตูไว้อยู่นั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้คันนี้ติดฟิล์มอาจจะมีความมืดบ้างเพราะภายในก็เป็นสีดำหมดเลยอ่ะตอนนี้เครื่องติดอยู่นะครับเดี๋ยวคุยไปเรื่อยๆขออนุญาตเปิดแอร์นิดนึงแล้วกันนะฮะ โอเค เริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะนี่มาบังแดดนะฮะดึงไม่ได้นั่นเองแต่ มีกระจกให้ แต่ก็เป็นจุดพิจารณานิดนึงก็คือไม่มีไฟ <laughs> ขอให้เรียกว่าขอให้ได้ติดนิดนึงแล้วกันอันนี้แล้วแต่บางคนอาจจะไม่ซีเรียสนะครับ ด้านนี้ก็มีกระจกให้มี2ด้านแต่ไฟก็เราก็ใช้ตรงนี้เอานะฮะใช้ตรงนี้แทน โอเคแล้วก็ตรงนี้นะฮะต้องบอกเลยก็ว่ามี Honda Sensing มาให้บางคนถามว่าถ้าเป็นตัว SV กับตัว RS เนี่ยมันต่างอะไรกันไหมเหมือนกันทุกอย่างเรียกว่าได้ Stop and Go กันเลยแต่ถ้าเป็นชื่อของ Honda เรียกว่า Speed Mid Low นะถ้าผมเรียกไม่ผิดอ่ะก็คือเรียกว่าจุดถึงจุดหยุดนิ่งเลยในตัว Hybrid นะครับแต่ถ้าเป็นตัว Turbo นะฮะไม่ได้จุดหยุดนิ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงแนะนำว่าถ้าคุณจะซื้อ City เนี่ย Hybrid นี่คุ้มจริงนะครับและยิ่งตอนนี้5ประตูลงราคามาขนาดนี้ยิ่งน่าสนใจไปเลย อ่ะแล้วก็นี้นิดนึงแล้วกันเนาะมาให้ขนาดนี้แล้วเนี่ยทำไมไม่เป็นออโต้เนี่ยมันเป็นอัตโนมือเนี่ย เดียวเลยอ่ะเรามาดูคอนโซลเป็นเนื้อพลาสติกนะฮะปกติเลย หน้าจอนะฮะก็ touch screen สัมผัสอะไรแบบนี้ ตรงนี้อันนี้แล้วแต่มุมมองต้องบอกว่าบางคนอาจจะแบบเฮ้ย โอ้ขนาดนี้ต้องเป็น touch screen หมดแล้วแต่บางคนยังชอบที่แบบมีความเป็น manual บ้างแบบนี้นะฮะ กดได้บ้างอะไรแบบนี้ ปิดเสียงถ้าเกิดกดค้างก็คือปิดหน้าจอ บางทีคุณต้องการขับกลางคืนอะไรอย่างนี้ไม่อยากให้มันรบกวนเนาะเราสามารถเปิดทีเดียวได้แต่ถ้าเกิดปิดปุ๊บกดค้างแป๊บหนึ่งดับแล้ว โอเคหน้าจอนะฮะมีอะไรให้เล่นอีก ต่อ USB ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นั่นเองนะครับมาต่อกันเลยต้องขออภัยแล้วกันนะก็คือหน้าจอเนี่ยอาจจะเหมือนเล่นทั่วไปแต่พอตอนนี้ผมพยายาม เร่งเวลาแล้วกันเนาะก็คือตัวนี้สามารถเล่นได้หลายๆอย่างการทัชสกรีนก็ถือว่าโอเคนะฮะไม่ได้แบบ เรียกว่าไม่ลื่นเพราะว่าอย่างตอนนี้มันมีฟิล์มอยู่แล้วผมลองเนี่ยรูดดูก็ถือว่าทำงานได้ดีนะฮะ แอร์นะครับเป็น auto ไม่ได้แยกอิสระซ้ายขวานะครับก็บางคนว่าเอ๊ะมัน คำว่านิยาม auto เนี่ยผมก็ไม่รู้ยังไงผมมองแค่ว่ามันมีปุ่ม auto คือ auto ครับก็จบละ <laughs> มันขึ้น auto อ่ะที่เหลือเขาจัดการนั้นเนี่ยลมแรงละแต่ว่าผมต้องเบาเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเสียงลมมันเข้าไมค์ มี Max Cool ด้วยบางทีคุณต้องการแบบเย็นๆและตัวนี้มี Honda Connect มาให้ด้วยนะฮะถ้าคุณซื้อไปสามารถที่จะสตาร์ทผ่านมือถือ ถ้าจำไม่ผิดได้2ครั้งนะฮะ ได้2ครั้งแล้วก็ได้ประมาณ10นาทีต่อครั้งก็คือเรียกว่าเป็นการสตาร์ทก่อนที่คุณจะมาขึ้นรถเพราะสุดท้ายแล้วยังไงอ่ะคุณก็ต้องเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันทำงานจริงแต่ที่มันสตาร์ทผ่านมือถือเนี่ยเพื่อให้เปิดแอร์เข้ามาจะได้ไม่ร้อนมากนั่นเอง จุดชาร์จตรงนี้นะฮะผ่านอะแดปเตอร์ 12 โวลต์ แล้วจะมีสัญลักษณ์บอกเลยครับเนี่ย อันนี้คือเสียบมือถือ Android Auto Apple CarPlay นะฮะอันนี้จะเป็นชาร์จปกตินะครับแต่สิ่งที่ผมงงว่าด้านหลังให้ Type C แต่ด้านหน้าจะเป็น Type A อยู่ <laughs> อันนี้ก็งงนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรนะฮะเอาไว้วางมือถือมั้งนี่ก็เหมือนกันอันนี้ก็ไม่รู้อะไรนะอาจจะวางของนุกนี่นิ่งหน่อยได้ปึ๊บตรงนี้วางแก้วน้ำนะ ปึ๊บเกียร์นะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยเวลาขึ้นเขาอะไรยังไงอันนี้ผมแนะนำนะฮะปึ๊บเวลาคุณขึ้นเขาลงเขาอ่ะควรใช้ B แล้วกันเนาะ บางคนก็บอกว่าฉันขับ B ทางเรียบก็ได้ก็นี้ก็แล้วแต่แต่ว่าผมก็ตามที่ผมแนะนำก็คือ เวลาขึ้นเขาลงเขาเป็นโหมด B นะครับแต่ทั่วไปก็เป็นแค่ D ก็พอ ทีนี้เรามาดูกล้องหลังนะฮะเวลาเข้าเกียร์ R ปั๊บ มันจะขึ้นหน้าจอ บางคนอยากรู้ว่าเส้นนี้มันตามพวงมาลัยไหมไม่ได้ตามนะครับ แล้วก็ปรับได้3มุมมอง นี่ปรับได้3มุมมองเลยนะฮะ นี่ อ่ะโอเคอันนี้คือมุมกว้างสุดแล้วกันมุมแคบลงมาแล้วก็มุมมองข้างล่างเลยเนี่ยว่าเราตรงเส้นหรือยังใกล้เส้นหรือยัง นี่ ปึ๊บโอเค กุญแจให้มา2ดอกนะฮะถ้ารุ่นนี้ และที่สำคัญจุดตรงนี้เลยนะฮะ บางคนก็อยากรู้ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นไฮบริดนะของ Honda เนี่ยจะได้เป็นเบรกมือไฟฟ้ามีออโต้โฮให้นะครับ แต่ถ้าเป็นเทอร์โบไม่มีนะครับ ยังเป็นก้านมืออยู่ ถ้าเป็น SV หรือ RS ของไฮบริดเนี่ย eHEV ได้เป็นไฟฟ้านะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่วางเหรียญวางอะไรสักอย่างเท้าแขน ตัวนี้ก็มีความบุนิ่มนิดนึง แล้วก็สามารถเปิดมา นี่ วางได้แต่ไม่มีอะไรครับเป็นกล่องเปล่าๆเลยตรงนี้ ซ่อนเงินมีอะไรก็ไม่ได้ พวงมาลัยก็หุ้มหนังนะฮะ สไตล์ Honda ก็คือ 4 ทิศทางคือสิ่งที่ดีงาม โอเค มี Paddle Shift ให้ แต่ตรงจริงเนี่ยเขาไม่เรียกว่า Paddle Shift นะ ในรถไฮบริดเนี่ย มันเป็นโหมดที่เราต้องขับให้ดูเอาไว้มีโอกาส ผมไว้ไป test อีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะแต่มันไม่ใช่ Paddle Shift แต่ว่าเราอาจจะเรียก Paddle Shift กันเคยชินกันแล้ว ตัวนี้multifunction ในการควบคุมหน้าจอ ตัวนี้ก็เป็นตัวควบคุมระบบ Adaptive นะ อย่างที่บอกอีกทีหนึ่งตัวนี้ Stop and Go เลยนะครับ ตรงนี้ควบคุมได้ แล้วก็ระบบการทำงานของ Honda Sensing จากที่เคยสัมภาษณ์คนใช้มา เรียกว่าทำงานได้ดีเยี่ยม อันไหนที่ดีเราก็ต้องบอกเนาะ แล้วก็บางจุดแล้วกันนะที่ SV ให้แบบ RS ไม่ได้ ด้านภายในและการเรื่องระบบความปลอดภัย อย่าง RS เนี่ยถุงลม 6 ลูก แต่ถ้าเป็น SV เนี่ยได้แค่ 4 ลูกคือตรงนี้แล้วก็ข้างๆเบาะนะ แต่ว่าไม่มีตรงเนี้ย side airbag ตรงเสา A ที่มันจะเป็นม่านออกมาหมดเลย คือ SV ไม่มีตรงนี้แค่นั้นเองครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันซีเรียสมากเลยอ่ะ อันเนี้ยมันติดตั้งเพิ่มทีหลังไม่ได้ไง คุณก็ต้องซื้อ RS แต่คุณรู้สึกว่าฉันมั่นใจอ่ะ ฉันไม่ได้มีอุบัติเหตุแน่นอน แต่ผมก็ย้ำอีกทีนะว่าอุบัติเหตุอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้น RS มันจะคุ้มตรงนี้แหละว่า เราไม่สามารถเพิ่มได้ ตั้งแต่แรกผมพูดมาไฟหน้า คุณไปเปลี่ยนทีหลังได้ แต่ตรงนี้คุณเพิ่มไม่ได้ แล้วก็เล็กๆน้อยๆอาจจะมีตกหล่นไปบ้าง เช่นในเรื่องของลำโพง ถ้าเป็น RS มี 8 จุดนะครับ แต่คุณ สนใจเรื่องความบันเทิงของเสียงแค่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมฮะไฟหน้าก็สามารถ ปิดได้นะครับ คืออันนี้ก็ถือว่าดีงามครับ เพราะว่าบางทีแบบ ปิดไม่ได้เนาะเราอยากจะจอดรออย่างเงี้ยตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวเก็บภาพให้ดูทีแล้วกัน นี่คือปิดแล้ว แล้วก็ปิดอีกทีก็คือเป็นออโต้นะฮะ จะเปิดไฟหรี่ก็ได้ จะเปิดไปเลยเองก็ได้นะฮะ แบบบางคนเอ้ยยังเคยชินอยู่ว่า กลัวออโต้มันไม่เปิดอะไรนู่นนี่เราก็เปิดเองก็ได้ก็ปรับได้อยู่นะครับ ไฟตัดหมอกก็มีนี่บิดปกติเลยนะฮะ โดยประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่คือจุดแตกต่างแล้วก็ต้องบอกเลยว่าถ้าถามผมแนะนำอะไร ผมว่า RS จบกว่า เพราะว่าอย่างที่บอกเรื่องถุงลมเนี่ย ไม่มีใครอยากใช้ แต่ว่ามีให้ก็ดีนั่นเองนะฮะ ซึ่ง SV ไม่สามารถเพิ่มได้ แต่อย่างที่บอกถ้าคุณไม่แคร์อะไรนะ เฮ้ย ฉันจะซื้อไปแต่งเองอยู่แล้ว ก็ ไอตัวไฮบริดเนี่ยหรือว่า EHEV เนี่ย ผมก็แนะนำนะครับว่าเฮ้ยมันประหยัดจริงๆเอาละครับและนี่คือเจ้า Honda City Hatchback หรือว่า 5 ประตูนั่นเองในรุ่นของ RS แล้วลองเทียบกับ SV ตามที่ผมสรุปไปแล้วนะฮะเรียกว่าจริงๆอ่ะคุณจะมาเปลี่ยนทีหลังอะไรก็ได้แบบมีจุดเดียวเลยในเรื่องของความปลอดภัยก็คือถุงลมนั่นเองถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากได้อ่ะ6ลูกอ่ะปลอดภัยไว้ก่อน ก็ต้อง RS เท่านั้นแต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยโอเคฉันมั่นใจว่าฉันปลอดภัยแน่นอน SV เพียงพอดูราคาแล้วคุ้มกว่าต่างกัน 70,000 ก็จัด SV เลยครับหรือยังไงก็สามารถมาพูดคุยนะฮะที่นี่ได้เลยนะครับตลิ่งชัน Honda อยู่ในเครือของ Honda พระราม 7 นั่นเองนะฮะหรือช่องทางการติดต่อย้ำอีกทีใต้คลิปนี้นะครับเพจผมก็ข้างบนนี้มาพูดคุยกันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลองขับหรือว่าของโปรโมชั่นนั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอบคุณอีกครั้งนะกันนะฮะที่เอื้อเฟื้อเอารถมารีวิวตรงนี้นั่นเอง เช่นเคยนะฮะอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับไปละบ๊ายบาย